มาไกลมาก
ครับผม ครับก็ FC นะครับมานะครับ ถ่ายรูปกับลุงนะครับ
หรือยังคะคุณดานัย มามามาน้อง
รู้จักชื่อหมดเลยแหละ
น้องอะไรชมพู่
น้องชมพู่ไปเลย
น้องชมพู่มา
ถ่ายให้หน่อยนี่ มือตากล้องดีค่ะ มือถือ
คนสู้ๆเด้อ
เปลี่ยน
ถ่ายไปถ่ายไป
คอมเมนต์นะคะคุณปอน
FC มาจากนครปฐม
นี่ครับ FC มาจากนครปฐมนะครับที่อำเภอ
คุณนาทีก็อยู่นครปฐมไม่ใช่เหรอ
สามพรานนะครับ
ครับ
ไปไหนล่ะคุณนาทีอ่ะ
ไปพาเมียไปแอวเหนือครับ
โอ้ย
ไปเชียงใหม่นะ
เชียงใหม่ครับ
นะครับผม
ขอบคุณนะคะ
จะไปเที่ยวไหนต่อครับเนี่ย
จะไป ก๋วยเตี๋ยวเป็ดทางไหนเนาะก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อ๋อร้านพี่นัท
คุณเน่งก็ดูประจำค่ะจากสามพรานนะคะดูหมดทุกช่องเลยต้นฮักใช่ไหมเสือพาไปอะไรเนี่ย
ครับผมขอบคุณครับ
ไทยบ้านนอกอะไรเนี่ย
ครับ
ย่าหนิง
นะครับนะเดี๋ยวไปช่วยลุงทำงานก่อนนะครับ
ย่าหนิง ดูหมด ดูทุกคน
นี่จันหอม Channel เนาะ
นี่คุณจันหอมค่ะ
ค่ะจันหอม Channel
แอวเหนือตลอดเลยคุณจันหอมค่ะ
เจ้ากาเหรอ ว้าวนั่นชื่ออะไรอย่างนะ
นะครับ
ดีเจ้าดีเจ้าเราก็
เจ้า อันนั้นน่ะ
ปลาหรือเปล่า
คอมเมนต์ก็ชื่อหยัง
แถวละห้าสลับแถวละห้าสลับ
ชื่ออะไรอย่างคอมเมนต์พี่หอมก็
เห็นเปล่า
อ่า
เอองั้นแหละครับเอา
คอมเมนต์ไหม
สร้างเก่าทำไมไม่เป็น
มันคอมเมนต์ยังไงเราก็ไม่รู้เนาะ
ว้าว
คอมเมนต์แบบนี้นะคะก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะ
หลายคนแล้ว
กดติดตาม
ลมหนาวพัดแหงหอมดอกสะแบ
ไหนล่ะคะสบู่คะ
งบนภูเหล็กไฟ
อันนี้เดี๋ยวขายเอาตังค์ไปให้เขา
ค่ะ
เขาไปให้ใช้แล้วก็ทีนี้ไอ้หอมไม่ได้ใช้
อันนี้ยังไม่หมดอายุนะคะ
โอ้มากค่ะ
เท่าไหร่คะคุณจันหอม
ไม่เป็นไร
ผสมไม่ดี
การผสม การผสมไม่ได้
ไม่ได้
เดี๋ยวเราเอาไลน์กันก่อนก็ได้ตังค์ยังไม่ให้เยอะถามราคาก่อน
เราไว้ คนจะได้ทุบอยู่แล้ว
ไม่ค่ะให้เลยเพราะว่านี่อยู่เป็นเดือนค่ะกว่าจะกลับสามพรานนะคะ
เหรอไม่โอนเอาจะไปถามว่าก้อนเท่าไหร่ลืมมาเนี่ย
ค่ะ
วัดดาก้อนเท่าไหร่สบู่วัดดา นี่ก็ขายจะให้เพื่อนจำลองนั่นแหละ
อ๋อ
ค่ะ
คุณ จำลอง
จำลองสหายลุงพลนั่นแหละ
ค่ะค่ะ
add ไลน์กันก็ได้
ดูประจำค่ะ
จำลอง
อันนี้เอาไว้ซ่อมอันนี้
เดี๋ยวนี้นางไปไหนไม่รู้ไลน์กันเราส่ง
ซ่อมก็เอาเข้าไปเฮี้ยนหมดแล้วเดี๋ยวเอาไปอย่างนี้
ตังค์เดี๋ยวจะหอมเอาตังค์ส่งให้นาง
นั่นแหละ
ย่าลองแล้วล่ะที่ลมหนาวเนี่ยบอกให้ฟัง
เท่าไหร่อะเนาะ
มัน300เท่าไหร่ใครรู้
ครับครับ เอาออกไป
ไม่ใช่150หรอ
ไม่ตายเหรอนั่นแหละอย่าเพิ่งจ่ายอย่าเพิ่งจ่าย
ไปที่นั่นเลย
ครับ
จะหอมจ่ายให้ก่อนไม่ต้อง
ครับเอาไปเถอะ
เอาตังค์เอาไว้
ไหน
ไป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 ข่อยสิพาเจ้า
ก่อน
แล้วจะรู้ได้ยังไงอ่ะ
เฮ็ดดิ โอ้ยคันบ่พาเฮ็ดก็บ่ได้ดอกพี่น้อง
แล้วทำไม่เป็นอันนี้บอกตรงเลยค่ะ
เอาลูกหลานมาหลานมาสแกนไลน์
ลูกหลานก็อยู่คนละทิศ
ได้ไหนแล้วแม่มีโทรศัพท์ทำไมยูทูบเป็น
ลม หนาวพัดมา
อยู่ดูเป็นแต่
กลาแล้ว
อะไรนี่ไม่รู้ว่าก้อนเท่าไหร่ใครรู้ราคาสบู่วัดดะบ้าง
ยูทูบแต่ ไม่นะ คือว่า 150นี่แหละ
เฝ้ารอ
เลยใช่ไหมไม่จำเขามาให้
หรือว่าเท่าไหร่
จบยังอ่ะ
ลองแล้วไม่ได้ใช้เลยเอาให้เพราะว่านาง
ไหน
ตามสถานีเหรอ
ไม่อยู่ เอาไปก่อนเอาไปก่อนก็ให้ก็ได้ถาม
ไปคนละท่อนแล้ว
ต้องถามคุณย่าหนิงก่อนว่าสบู่วัดอะนี่วัวอะไรเนี่ย
ราคา
150 ไม่ใช่ยายจำลอง
ไม่เนาะลูกพ่อค่อยตังค่อยโอนก็ได้นี่นะคะเนาะ ไม่รู้ราคา
ทั่วไทยเมืองนอก
สองปอกสองก้อนมันจะลด
เสมอ
เท่าไหร่ อันนี้จันหอมมีไปหรือว่าไปเอาที่นางโน่นอันนี้จะไปคืนนางเอา
ไหนล่ะคุณจำลองอ่ะ
ไม่รู้
ที่บ้านไปเที่ยวกับพี่ติว
ไปเที่ยวกับพี่ติ๋วพี่ติ๋วอะรู้พี่ติ๋วรู้ดีเดี๋ยวถามพี่ติ๋วก่อนโทรถามพี่ติ๋วก่อน
พี่ติ๋วใช่พี่ติ๋วรู้ดี
เขาให้จันหอมใช้แล้วจันหอมไม่ใช้ก็เลยจะเอามาขายให้เขานั่นแหละเดี๋ยวก่อนจะโทรหาพี่ติ๋วแป๊บ
มานี่เลยครับ
เดี๋ยวไม่ได้ชวนทำงานก่อน
มาครับ มาถ่ายตรงนี้ลูกถ่ายตรงร่มๆหน่อยมา
เดี๋ยวจันหอมโทรถามพี่ติ๋วเลยดีกว่าเนาะคะ
ถ่ายร่มนี้เลยครับ
อันนี้เราอยู่ไกลเราโอนไม่เป็นใช่ไหมเพราะว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจันหอมนี่ก่อน
เรื่องโอนตังค์นี่โอนไม่ถูก แต่เป็นเงินสดนะได้
เดี๋ยวโทรหาพี่ติ๋วก่อน
แต่ไลฟ์สดขายของอยู่
เดี๋ยวจันหอมโทรหาพี่ติ๋วแป๊บเด้อ ขายให้เพื่อนรองนั่นแหละ นางไม่อยู่ใช่ไหมนางไปไหนกันเดี๋ยวค่ะ
นะผมถ่ายรูปกับ
แค่นี้กาแฟ
เสือเสือตัวสูงเสือมานี่มานี่ตัวสูง
นี่ มาเข้ามาข้างในคนหนึ่ง
ผมก็ตัวสูง สูงมากเลยไหนอะ
ขยันจริงๆลุงพลเนี่ยคนขยันมากเลย
ลุงพลคนขยันยูทูบก็ได้มาขยันด้วย ขี้เกียจก็ได้มาทำด้วย
ช่วยกันเด้อ
น้องแพรวน้องพลอย
นี่แหละดีที่สุดแล้ว
มาอยู่กับลุงพลก็เลยขยันไปกับลุงพลเลย
เขาไม่ได้รับ
เฮ้ยโดนหัวข่อยกันเฮ้ยอย่างนั้นก็โดนแรงเลย
พี่ติ๋วพี่ ของ
น้าบอกอย่าโดนค่อยก็โดนแรงเหรอ
ของใหญ่นะของพี่ติ๋วแล้วเป็นของ
จะโดนหัวควันบ้านเข้าไปตรงนี้ไม่ได้บอก
เขาจะเอา ของจะขายให้เขาแต่เขาไม่ขาย
โอ้ย เอาข้างบนอย่างเก่า
พี่ติ๋วพี่ติ๋วราคาสบู่เท่าไหร่นะ สบู่ก้อนเท่าไหร่พอดีว่ามีสบู่ที่พี่ให้จันหอมใช้จันหอมไม่ได้ใช้แล้วตอนนี้พี่อยู่ไหนแล้วมี FC มาจะเอา
เออพี่จันหอมพี่จะขายของพี่ไกลๆช่องอื่นเขาด้วยเกรงใจเขาด้วยเดี๋ยวเขาจะว่าพี่เอา
ไปบ้านยายเลยนะคะ
เสียงพี่
แล้วเอาก้อนนี้ไปด้วยไปบ้านยายรอที่ไหน
อยู่ตรงไหนบ้านยายเราไม่รู้เรื่อง
อ๋องั้นก็ไม่เป็นไรนะ
ไม่ได้ใช้แล้วนี่
ขายให้เขา
ไม่ FC เขาจะบ่นเขาเพราะว่าเขาบ่นหลายช่องแล้วว่าเสียงเข้าไปในช่องเขามันดัง
อ๋อ
งานข้างนอกก็ต้อง
ได้กินข้าวแล้ว
มันคนเดียวไม่ใช่หนูบอกไว้คนเดียวรับไม่ทันพี่หอมด้านในคนเดียวรับไม่ทันพี่มาเอาตรงนี้ มาเอาตรงที่เขาทำกันนี่
เดี๋ยว
ไปอยู่ข้างในอีก คนหนึ่งไหมมันไม่พอไม่ทันใช่ไหม
ไปช่วยเลย
เห็นแล้ว
ที่กาญจนบุรีเลย เราอยู่กี่คนครับนะ
นี่ก็วางตรงนี้เลยก็ได้2 4 6 8
กี่คน
3 5 6 7
ไปเอาสปอนเซอร์มาต่อย
8 คน
8 คนโอ้ลืมลูกพี่คนหนึ่ง
8
ลูกพี่ตัวน้อยเลยลืมเลย
8 9 ก็เท่ากับ9 คน
เดี๋ยว
เอามา10 ขวดเลยขวดเท่าไหร่
อ้าวนี่รับยื่นมาเลยนี่มาอีกคน
1 2 3 4 5 6
อ่ะ เดี๋ยว
มันรับไม่ทัน
ต้องแอดเสือแล้วงั้นน่ะ
9 10 10 คนเสือ10
เอามา 10ขวดเลยครับ
คน
10ลูกบอก10เหรอ
เรื่องยื่นทางนี้พี่ก็ได้
มาพี่เฟื่องยื่นนะ
ทางพี่หอมนี่
โอ้พี่
อ๋อนี่คือรูนี่
เอาลูกพี่จะไปไหนนะ
ต้นมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ยืน
ไม่ต้องเดินไป ตรงนี้เดี๋ยวก็เสร็จแล้วลูกพี่
ลุกมาทางนี้ก็ได้
มายืนด้วยนะ
เดี๋ยวจะเหนื่อยอ๋อเอ็นเสียเหรอทุกวันจะไว้ทำไมไว้ซ่อมเหรอ
ต้นรัก ยื่นมาให้แม่ตรงให้นะให้ป้าตรงนี้
โอ้มันสาดมันสาด
มันเข้าหน้า
มันเทใช่ใช่ใช่
มัน เข้าหน้า
มันเข้าตาพี่ด้วยพี่รู้
เล่นเป็นคนไง
12 8มัน96บ่แม่นบ่ครับลูกพี่
เอาว่า10 ขวดยังวะ เอาเข้าไปให้พ่อเจ้า2 ขวด
เฮ้ยมันแตกเองเด้อลุง
ไม่ได้ว่าอะไรครับ
กลัวไง
ก็
กลัว
ไปนะ
อันนี้ก็เดี๋ยวมันจะแตกแล้วเนี่ย
มากินก่อน ไม่กินเดี๋ยวก็ต้องกินนะ ตอนนั้นนะ
ลุงบอกให้กินก่อนนะให้กิน
กินก่อนครับ
ซักษาใจอ้ายได้บอก
คุณลุงเลี้ยงน้ำนะคุณลุงเลี้ยงน้ำ
ไม่ได้จะให้กินอะไรมันไม่ได้
หมดเหรอ ไอ้นี่หนีบ
กินข้าวโฮม FC ก็ได้แล้วนะครับ คลิปนี้ครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ